ทหารของราชบุตรฝ่ายซ้ายออกลาดตระเวนตามเวลาและตามคำสั่ง
ในนามของพระองค์นี้นะชา ให้ตามหาตัวสัตว์ปีกชัยถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ฆ่ามันเมื่อนั้น
โอ้ยทำไมสวยแบบนี้เนี่ย ไม่ตายแล้ว พี่แมว
องค์หญิงเพคะ
ผู้ชายคนนี้
ที่นี่มีลูกกอกด้วยเหรอเพคะ
เฮ้ย
โอ้โหเมื่อคืนนี่มึงแต่งตัวผู้ชายมันมันสะอาดทำไมวันนี้สกปรกจังวะ
ไอ้เด็กไอ้เด็กเวรว่ากูตกกระปรกนี่ชุดใหม่กูนะเด็กควาย นี่
โอ้
กูแต่งชุด โอ้เหี้ยอะไรล่ะ
อะไร
นี่กูใส่ชุดใหม่แล้วมึงยังกูว่าตกกระปรกอีกเหรอ
โอ้ไม่น่าถามโอ้ เพียง เมตตา
อะไรอ่ะ
มหานิยม
อุ้ยตายแล้วของเข้า
จะเป่าน้อง โอ้โหถีบตรงไหนไม่ถีบถีบท้อง
ของขึ้นเหรอเป็นไรเปล่า
มีของไหมคนมีของ
มีของ
เออ
ม้า
ไม่ใช่ คนละของแล้ว จะเป่าน้องนางไม่หาตากลม
ระวังตัวนะ
ไม่รอดแน่
ให้หลงคารมรักใคร
นี่อย่าเข้ามานะ
เพียง อีมังปอนให้เย็นตลอดไม่ขอรักไป
โอ้โห
ใจเจ้าแข็งได้แรง
นี่อย่าเข้ามานะ
ใดขอให้ใจเจ้าอ่อนแออ่อนแอ
ชอบใจ ปล้ำ
เพียงอีมังปอนหญิงยอมให้ก่อนรักเราแน่ปวดใจจริงผู้หญิงไม่แรงปวดใจแท้ก็พอช่วยพี่เป่าที่ไรน้องก็ไม่เธอเธอและข้าหลวงของเป่าเย็นเหมือนหน้านี้
โอ้โห หรือเปล่า โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ อย่าเข้ามานะ
เป่าไปเพียงจนเย็นไม่ดีคาถาพี่นี้อาจจะเสื่อมมนต์ขลัง เพียงอีมังปอนหญิงยอมให้ก่อนแล้วคงรักรักฟ้าพอจะเมารักเราลงรักและเป่าจนตาตามจนหมดกำลังภายใน
ให้ทางไป
เพียงอีมังปอน
อย่าเข้ามานะ
เพียงอีมังปอน
ถอยไป
เพียงอีมังปอนโอ้ยหมดลมปั้มเลยว่า
มาอีกแล้ว
รับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อน
โอ้ย
พี่แมวฝากด้วยนะ
อ้าวหนีไปไหน
เอาเลยครับหารางวัลเสร็จไปเลย โดนไล่ปามมาเขาขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
ส่วนสมชายจะกลับบ้าน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วยเขาก็วิ่งไปตามเสียงร้อง
ช่วยด้วย
แล้วเลยดอย
ช่วยด้วย พี่แมว
หนีแล้วอีก
เดอะสไปเดอร์แมน
โอ้ย ผมเจ็บแม่ขอค่ารักษาสามร้อย
โอ้โห
นี่เด็กเวร
อะไรเนี่ย
มึงเป็นเด็กเป็นเล็กมึงมาปั้มอะไรผู้หญิงเนี่ยฮะ
นี่พี่ที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยผมมีอาจารย์
ไปอาจารย์มึง
พี่ไง ทุกตำราที่พี่สอนมาโชะโชะโชะเนี่ยผมทำตามหมด
ไหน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 
ของพี่ใช่ไหม นี่แหละซอยยิกยิกนี่แหละซอยยิกยิกเอ๊ะท่าที่ผมจำพี่มาพี่นะ
ไม่น่าไปสอนแม่งเลย ไหนมีท่าเต้นอะไรแบบฮ่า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 ไหนเมื่อกี้เห็นเห็นแล้วชอบ
เต้นอะไรแล้ว
มึงอย่าไปเต้นแถวลำวงนะ
ทำไม
โดนส้นตีนก็เอา สอนนะให้ไปให้ให้ไปเต้นน่ารักน่ารักไม่ให้เต้นกวนประสาทอย่างนี้
อ้าวเหรอ แหม
ไปอย่าอย่าอย่าไปปั้มเขาคนละรุ่นกันนี่อย่างนี้ต้องรุ่นกูนี่
โอ้โหแหมแตะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นางเอกนี่คู่กับโกไม่ได้เลยไงพี่
ไม่ได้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 
โอ้จำไว้ทีหลังเนี่ยผมจะเป็นคู่พี่บูมมั่งผมเห็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันเกิดพี่พี่แน็กผมให้
คุยกูไหม
คุยสิ
ฮะ คุยกูเหรอ
โอ้ย
ชอบไปคุยกับเขาหน่อยสิแหม
โอเคโอเคโอเค
เออ คุณคะ
จ๋า
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
เจริญสุขอมิตรพุทธธรรมชโย
ที่คุณมาช่วยฉันเอาไว้
จ๋า
ถ้าไม่ได้คุณมาช่วยไว้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยนะจ้า
แต่สภาพเธอเนี่ยเป็นคนตรงแน่นอน
ตรงอะไร
ตรงไหนก็น่ารักไปหมดเลย
ปากหวานจังเลยนะ
แถวบ้านนี่มีคนชื่อโอไหม
โอ โออะไรอะจ๊ะ
โอกาสที่เราจะได้รักกันไงจ๊ะ
เหนื่อยใจสงสัยจะพูดแบบนี้กับทุกคนใช่ไหมล่ะ
ใช่อะอะไรนะ
ขอบคุณนะคะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบผู้หญิงผมยาวมากเลยนะแม่นะ เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงผมยาวเขาจะดูแลผมเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดมีลูกนะจะไม่ตั้งชื่อบูเด็ดขาดเลย
จะชื่ออะไร
เดี๋ยวไปซ้ำกับชื่อแม่เขาไป มิวควิก
ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนี่ โอ้โห ร้องเพลงด้วยกันนะจ๊ะ
มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็แต่ทำบ้าบ้างานเพราะมันเงาเฟอ
เฮ้ ขอเสียงเพลงหน่อยจ้ะ
ฝากตังฝากตังฝากตังหรือว่าโอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยมากเลยเธอ
แต่เจอเธอเมื่อวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นถี่ถี่ถี่ก็แบบมันตึกมันตักตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักตึกตึก ตักหรือว่ามันรักคนนี้ ส่งคำว่ารักไปหมุน
หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในไม่มีหยุด
กราบหัวใจฉัน ก็แน่ชิดติดใจแค่เพียงเธอ ใจฉันมันร้อยและลิ้วและลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวันนะ
ฉันและเธอจะเอาเงินฝากแบงค์ด้วยกัน
โอ้ยคิดแล้วฟิน
ปุดปุด
อับเงินคืออะไร
น้องแน็คกี้เด็กคนเรียนครับและน้องบลู
ก็คิดแต่กำไรกำไรกำไรหรือว่าขาดทุนความรักความรักความรักไรคนอุดหนุนในบัญชีถึงมีตังค์เยอะแต่ยังไม่เจอคนรักที่สมใจ อุ๊ย ฝากตังค์แล้วก็โอนโอนตังโอนตังโอนตังแล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังค์อะไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยสมากมายอะ
จะเจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีโอ้โหแบบมันตึกมันตักตึกตึกตัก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 ตักหรือว่า
สู้ไม่ไหวจริง
รักคนนี้อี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 
ส่งคำว่ารักไปหมุนนะหมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ กราบหัวใจฉันนะพุ่งปิดปิดปิดก็อยากจะกรีดสุดเสียงว่ารักเธอ ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน
นะ มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกันนะ
โอ้ยคิดแล้วฟินปุดปุด
เป็นจริงเหรอ
สไตล์ของเก่งน่ารักครับ น้องแน็คกี้
พรุ่งนี้จะวันเกิดและให้เขาสักหน่อย เฮ้ หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ จะปิดร้านของฉัน และก็ของฉันและรวมทุน
เปิดเป็นร้านของเรา
ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุด
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังเยอะและจะบอกรักกันทุกวันนะ
ฉันและเธอจะเก็บเงินฝากแบงค์ด้วยกัน โอ้ย คิดแล้วฟินปุดปุดปุด
ฟินจริงปะจ๊ะ
ปุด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 
พูดเลย น่ารักมาก
นี่คือสไตล์ของเขานะครับแน็กกี้และคอมพาเนียน
กงเก๊กกงเก๊ก
อะไรอะ
แล้วความรักก็เกิดขึ้น
ก็ติดต่อ
หมุนสามรอบ โอ้ยลุย โอ้ยนะ
อะไรอ่ะ
จะไปรอดไหม
รักหมุนติ้ว
และทั้งสองนั้นก็ รักกัน